สอนท่าลดน้ำหนักง่ายๆที่บ้าน ง่ายๆเลย ท่าที่หนึ่ง อุ้ย เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เอาใหม่ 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 หดหู่นะชีวิตฉัน มาเอาจริงๆละ ท่าที่หนึ่ง ท่าชะนีตีหม้อ ตัวนี้นะครับบอกเลยเลยว่าช่วยในการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเราได้ดีมากๆ เพราะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ นั้นเล่นประมาณ สิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตก็ได้ เล่นประมาณ สี่ เซตนะครับ มาเดี๋ยวเราไปรีบเล่นกันเลย มาต่อท่าที่สองกันเลย
ท่าพญาไพรชะโงกหน้า
ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าก้นก็สวยขาก็สวยนะคะ เล่นทุกวันเลยข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งได้ เล่นทั้งสองข้างนะครับ บอกเลยว่าช่วยเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้ดีมากๆ เผาผลาญไขมันทั้งตัวเลย
อย่าให้รอช้าเดี๋ยวไปรีบเล่นแล้วไปบอกท่าต่อไปกันเถอะ
ท่าที่สาม ท่าศอกมฤตยู ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าหน้าท้องด้านข้างหรือว่านะครับห่วงยงห่วงยางตัวเนี้ยจะช่วยในการ กระชับหน้าท้องได้ดีขึ้นนะครับ ทำประมาณข้างละประมาณ สิบห้า ครั้งก็ได้ ยี่สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งได้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมารีบเล่นกันเลย ท่าที่สี่ ท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ท่าไอ้เงาะปั่นป่วน ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าท้องเราจะกระชับมากขึ้น และสรีระก็จะดูดีขึ้น เล่นประมาณข้างละ สิบห้า ครั้งเช่นเดิมนะครับ ประมาณ สี่ เซตนะครับผม ไปทำตามกันได้เลย ถ้าชอบกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม